ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบักขามส้มบ้านขามหนองกี่ การที่ซื้อส่วยบักขามส้มเนี่ยเพราะว่ามันมีอันเรื่องเล่า มี story behind นะครับ อยู่ทงอยู่หน้าครับบ่มีดนตรีเล่นให้ฟัง เดี๋ยวมื้อหน้าพุ่นละครับจังสิเอาพิณเอากีตาร์มาเล่นอยู่ทงหน้าให้ฟัง มื้อนี้มาเบิ่งอันเจ้าของนะครับน้องชายผู้เพิ่นเอาชนะโควิดได้ ผู้เพิ่นคิดทันหว่างปีที่แล้วเนี่ยโอ้บ่มีฮอดต้นไม้บ่มีฮอดอันแนวสิกินนะครับเฮ้ยสองปีเข้าบัดนี้
เอาแนวมาไว้
พี่น้องเอ้ยแม่นบ่เจ้าของมาเอาโซลาร์เซลล์เจาะน้ำบาดาลพี่น้องใส่พลังงานสะอาดใส่พลังงานแสงอาทิตย์ที่มันมีอยู่แล้ว แสงอาทิตย์บ่มีจำกัด
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ใส่ซ้ำใดก็บ่เบิดนะครับ
ฮะหัวอาหาร
นะครับ เป็นการเอาชนะโควิดนะครับ เพิ่นปลูกบักฮุ่ง
อาหารอยู่ที่ไหนอาหาร
ปลูกบักถั่ว ปลูกกล้วยหอม ผักชีโอ้ยมีฮอดบักทุเรียนพี่น้อง <laughs> นี่สิเว้าแล้วสิหาว่าขี้ตั๋ว นี่ มีอันบักม่วงนะครับ อันนี้ อันนี้แม่นต้นกล้วยหอมบ่นี่น้อย
แม่น
เออ นี่ละต้นกล้วยหอมน้อยๆมันสิเป็นสีแดงจังซี่ครับพี่น้อง อันบักเขีย
อันนี้
อันนี้
อ้อยคั้นน้ำ
โอ้นัวต้นน้อยๆนี่ออกดอกแล้วพี่น้อง เบิ่งบ่ทันพอคืบอยู่ต้นบ่ทันพออันนั้นอยู่มันสิเอาอันลูกมันทนติน้อย มันสิเอาลูกมันไหวติอันนี้บักม่วงอีหยังเนาะบักม่วงสวายบักม่วง อันสมบ้านเฮานี่ อันนี้กล้วยน้ำว้าเด้อครับพี่น้อง
ปลูกไว้
โอ้นนี่เบิ่งให้
ผักหวาน
ให้หน้าสวนผสมผักหวาน
ต้นผักหวานต้นพริกไทย
มีผักหวาน มีพริกไทยครับพี่น้อง
ไอ้ ตัว
ใส่
ดาวก็ดาวกระจาย
ใส่ต้นผักหวาน
นั่นเดี๋ยวหมองดาวกระจาย
อ๋อบองอันอันดาวอินค่าน่ะ นี่ครับต้นพริกไทยครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
จริงจัง
นี่นานผักเพิ่น
วันน้อยๆ
นี่เป็นการเอาชนะโควิดนะครับ นี่เป็นดอกแค่ต้นแค่ ในช่วงโควิด เป็นการประหยัดเงินหาเงินบ่ได้ก็บ่ต้องเพิ่งพาเงินมันละนะครับกับเพิ่งพาตัวเองเพิ่งพาการภูมิปัญญาปู่ย่าตายายเฮามาเนี่ยตั้งแต่น้อยๆเฒ่าใหญ่ ครับผม
หาหาต้มเศร้าก่อน
นี่ก็เป็นเอ่อ เอ้ย ความสุขของเด็กๆ
หาแนวต้มเศร้าก่อน
เอาครับเบิ้ง หาแนวกินหาแนวกินเช้าครับ แม่นอยู่ไสก็ต้องกินหาปลากิน โอ้ย เข่าพอดี บ่ต้องได้ไปซื้อตลาดพี่น้อง
ก็ซื้อมาปีแล้ว
บ่ซื้อมาปีแล้ว
แต่โควิด
เออมีอ้อยมีกล้วย เอาติดแล้วติดแล้วติดแล้ว มีอ้อยมีกล้วยมีอัน ต้นสัก มีบักขามเทศมีหัวจิงไข่มี
อย่างหน้า
คามี ยางนามีต้น
ฮะฮะ
มันไปมาได้
ยับมาอีกหน่อยนึงยับมาอีกหน่อยนึงระวัง
<laughs> นี่ก็เป็นความสุขของเด็กๆนะครับ
เออนั่งลง อ่ายิกถอยหลังอีกยิกถอยหลังมาอีก ยับมายับมา ยับมาหน่อยนึง
เป็นความสุขของเด็กๆเล่นไป
ไม่ออกมาก่อนออกมาทางนี้ก็ได้เออมันออกไปก่อน
นะครับเล่นกันไป เถียงกันไป เอาเบิ้งพี่น้องเด้อ ว่ามันขึ้นมาสิได้หลายปานใด นี่เป็นภูมิปัญญานะครับข้องใส่ไก่ นะครับเทิงๆนี่ก็ไว้ปลูกผักปลูกหญ้า รอบๆนี่ก็เอาน้ำขึ้นมาหดผักหดหญ้า นี่แหละครับคือภูมิปัญญาของชาวบ้าน เป็นตาติดวะ
โอ้ติดเลยมีไพ่แล้ว
มีไฟแล้วคุณว่ามีไฟแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวหาแนวเกาะ
เบิ้งเบิ้งแต่นี่ก็ฮู้แล้วว่ามีไฟ
หนาว หนาว
อืม หาแนวเกาะหาแนวเกาะพี่น้อง
คิดถึงฉัน
นี่ครับเป็นการเอาชนะอันโควิดช่วง
ไหม
ที่ว่าโควิดมันนั่น
โควิดรอบแรก
โควิดตั้งแต่โควิดรอบแรกนะครับจนมารอบสองรอบสามรอบสี่จนมาฮอดโอไมครอนอีกแล้ว นะครับ นี่แหละครับคือภูมิปัญญา การสีสีเอาชนะ
มาลงหรอกเด้อมันหนาว
อันนี้เป็นอันว่านแหไว้แล้วนะครับเมื่อกี้นี่ที่เห็นอันนี้ นี่เท้าเอาแหครับ บ่ลงมันหนาวว่าสันว่า มันสิจวดบ่จวดพี่น้องมาเบิ่ง คลองใส่ไก่ พูดแล้วอ้อมอ้อมอันนี้นะครับ อันอยู่นี่เบิ่งเอาครับว่ามีปลา อีหยัง ผู้ใดเอาไปเฮ็ดตามก็บ่อันสงวนลิขสิทธิ์นะครับ คัน อยากได้ความรู้ก็แล่นมาหาอัน สว่างแอร์ช่างแอร์นะครับบ่แม่นธรรมดาเนี่ยมีแอร์ก็ไปซ่อมแอร์ มีไฟฟ้าก็ไปซ่อมไฟฟ้ามีตู้เย็นก็ไปซ่อมตู้เย็นมีเครื่องซักผ้าก็ไปซ่อมเครื่องซักผ้า ยามว่างจากเครื่องซักผ้าก็มาอยู่ไร่อยู่นามานอนนายามมื้อแลง มานอนมาอยู่มาเกี่ยปลาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง นี่คือวิธีการเอาตัวรอด โดยที่บ่ต้องพึ่งพาอัน
โอ้โหออกแล้ว
เงินทองยามมื้อเช้าไปซื้อออกแล้วบ่
ได้ยินเสียงหู แต่ก็ติดอยู่ดอกแต่ว่าติดแต่ตัว
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ผู้เฒ่าเพิ่นเว้านานเห็นบ่ มาแล้ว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  งาน ตนแล้วตนแล้วพี่น้อง ติดติดติด
โอ้ยติดยังวะ
ติดต่อ บ่ติดต่อก็ติดหักไม้ นี่เป็นเสี้ยนแหเลยเด้อครับเสี้ยนแหอันแปดศอก บ่แม่นธรรมดา สำหรับ สว่างแอร์ เจ้าของ ช่องสว่างแอร์เนี่ย บ่แม่นธรรมดานะ แต่ว่าช่องนี้บ่ค่อยลงปานใดครับบ่ค่อยถ่ายลงปานใดโดนๆถ่ายลงเที่ยหนึ่ง นี่ครับ
โอ้ยรถโอ้ยรถ รถขอเป้าเร็วๆขอเป้าขอเป้า
เอาละนะครับโอ้ได้ปลาคอ ได้ปลาคอน้อยน้ำปลาโทโอ้ย
หาอยากหาอยู่หากิน
มีปลาคอนี่ครับหาอยู่หาอยากหากินแต่ว่าเฮ็ดวัตถุดิบไว้กินเองเด้ครับ เลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาตินะครับอยู่กึ่งธรรมชาติ เห็นไหมเห็นไหม ไกลๆด้วย พี่น้องนี่เบิ้ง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 ครับเบิ้งนี่แหละครับ วิธีการเอาชนะโควิดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ในเมืองอยู่ต่างประเทศ บ่มีกำลังใจนะครับเบิ้งคลิปนี้ไว้นะครับนี่คือการเอาตัวรอด มีปลา มีปลากระเดิดครับ มีปลานิ่น ก็อ้วนอ้วนปลาคอ
ใน
ปลาปลาในนี่ปลาในครับพี่น้อง
ใน
นี่ปลาอีเดิดนี่ปลาอีเดิดโอ้ยเห็ดปลาแดกแซ่บพี่น้องเลย โอ้มันนี่มาเก็บเบิ้ง นี่นี่ครับ นี่แหละครับการหว่านแหหาอยู่หากินน้ำ อันวัตถุดิบที่เจ้าของเตรียมไว้
เอาขาลงน้ำแล้วระวังขาลงน้ำด้วยสู
นี่ครับมามาเบิ้ง ปลดปลา เดี๋ยวซอยปลดปลากันพี่น้อง โอ้ยบังแสง
น่นี่ก็ยินกันซื้อเขาเนี่ยก็หลายบาท
โอ้ยบ่ว่าแล้วซื้อเขาก็โตหลายบาทได้นี่พี่น้องเฮ้ย
นี่ละ
อืม ซื้อเขาโตหลายบาทเด้อปลาคอ รุ่นนี้ปลาปีเดียวแม่นว่าไหน
อืม
บ่ฮอดปีบ่นี่ปลาอัน
มาจนหกแล้ว
ปลาบางฝนตกเนี่ยครับปลาปีนี้แหละ นะครับ นี่ ปลาปีนี้แหละ เอาเอาเอาลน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  บักหอยจูบก็มีครับนี่บักหอยจูบตัวอ้วนๆมือขนาดเลย
โอ้ลืมฟันมันมา
อืม
ใบมะพร้าวไว้ไว้จับ ไว้สิเลย
อืม อ๋อซอยจับก่อนแหเป็นแหมีเผาครับ อันวานจังสี่มันก็สิ ลากค่อยๆลากนะครับปลามันก็สิแล่นเข้าเผา โดยที่บ่ต้องลงงุ่ม คือในหนอง
หมุนไป เออปล่อยรองเท้าไปให้ยัง
นี่เขาในเผานะครับ นี่ครับปลาในปลานิล
ตัวนี้ปลาอย่างใบซบ
ฮะ
ใบซบตัวนี้
โอ้ปลาอีสบใช่ไหมปลาอีสบโอ้ อย่างงามเลยปลาอีสบ อันนี้ปลานิลปลาใน
เอาไว้แนวก่อน
เอาไว้แนวเขาปล่อยขึ้นอันนี้ไว้แนว
เนี่ย มันหน่อย มันหน่อย
โอ้จุบจุบจุบว่ะ
ฮะ เออเดี๋ยวพอเก็บให้
นี่ครับ เอาสำนีก่อนครับพี่น้องเดี๋ยว อันช่วยเพิ่นเก็บปลากัน หากปานไผมักคลิปนี้
เอาไม้
นะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้แน่เด้อทั้งช่องอัน สว่างแอร์แล้วก็ช่องส่วยบักขามส้มบ้านขามหนองกี่ ฝากอัน อี พีต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
อ่า
เอาสวัสดีท่านผู้ชมแน่หน่อย
สวัสดีครับ
ครับผมนี่หาอยู่หาอยากหากิน
อายุหาอยากหากินดีครับ
การเอาชนะโควิดเด้อครับ ตัวอย่างการเอาชนะโควิดเป็นยังไง เบิ่งครับพี่น้อง อันบ่อยากถ่ายเด็กน้อยให้เบิ่งเดี๋ยวมันช่องมันสิติด นะครับเพราะว่า เขาอันนั้นแต่ถ่ายข้างหลังให้เบิ่งว่าเด็กๆมีความสุขจังใดครับ ห้ามบ่เอาให้ให้เด็กๆออกหน้ากล้องครับแต่ถ่ายข้างหลังได้อยู่ นะครับ <laughs> ขออภัยน้องหันมาพอดี ครับผม ก็ สวัสดีครับ เนี่ยก่อนสิวางสายก็ก่อนสิลากันไปก็ให้เบิ่งว่าตั้งหนึ่งเนี่ย
เก็บแน่เก็บแน่
นะครับ โอ้ได้หลายเติบด้วยครับ นี่ก็ซื้อเขาก็ ห้าสิบบาทหกสิบบาทพุ่นเด้เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปสองตัว
อืม ปล่อยไปสองตัวครับอันปลา ในกับปลานิลครับผมสวัสดีครับ